สวัสดีทุกคน สวัสดีค่ะ ตอนนี้แพริสกลับมา London แล้วนะคะ ทุกคนเสียงดังหน่อยนะ อยู่แถวเอ่อ South Kensington นะคะ ข้างหลังปารีสก็คือเอ่อพิพิธภัณฑ์ ธรรมชาติวิทยาศาสตร์นะคะเนเอ่อชื่อภาษาอังกฤษเลยนะ National เอ่อ Natural History Museum อะไรประมาณนั้นแหละทุกคน ซึ่ง วันนี้นะคะปารีสเข้าไปเที่ยวข้างในมา แล้วก็เข้าฟรีได้เข้าฟรีด้วยนะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้ประมาณห้าโมงห้าสิบประมาณนั้นซึ่งห้าโมงห้าสิบเนี่ยมันปิดแล้ว ถ้าใครมาเที่ยวที่นี่ก็ เอ่อถึงแม้จะเข้าฟรีนะคะ แต่มันใหญ่มากแล้วมีหลายโซนทุกคนไม่ใช่แบบเข้าฟรีแล้วก็ไก่กาแบบมีเล็กๆ น้อยๆนะคะ ทุกคนก็คือมันใหญ่มากจริง ๆ ถ้าใครแบบว่ามีโอกาสมาเที่ยว London นะคะ ถ้าเบื่อเที่ยวถ่ายรูปอะไรข้างนอกแล้ว แนะนำไปเที่ยวไอตัว Museum National History ได้นะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ใครเอ่ยเข้ามาหนึ่งคน <laughs> อ่า โอเค ไม่เป็นไรพาริสก็จะไลฟ์ไปก่อน เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูย้อนหลังได้นะคะ ตอนนี้อยู่แถว South Kensington นะคะที่ London ข้างหลังพาริสก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ วิทยาศาสตร์ทางธรรมชาตินะคะ ที่ London โอเค เดี๋ยวพาริสจะกลับกล้องแล้วนะ กลับกล้อง เนี่ยค่ะเพื่อนๆ อันนี้นะคะ ใครมาดูย้อนหลังได้นะคะ ตอนนี้คอมเมนต์ยังไม่ขึ้นนะคะปารีสก็ มาเที่ยว พิพิธภัณฑ์ อันนี้นะคะ อยู่แถว South Kensington นะคะ ซึ่งที่นี่เข้าฟรีนะคะ National History Museum อ่ะนึกชื่อตั้งนาน จริงๆอ่ะปารีสอยากจะไปดูเนี่ย Space ค่ะ ไอตัวแบบ Exhibition ในโซนของแบบอวกาศอ่ะมันเท่มากเลยอ่ะ แต่ว่าปารีสมาเย็นแล้วนะคะ เพราะว่าจองมามันเข้าฟรีนะคะ ก็คือเราสามารถ walk in มาต่อแถวข้างหน้าก็ได้ หรือว่าเราจองมาในเว็บก็ได้นะคะ ก็คืออยู่ด้วยด้วยกัน การบริจาคเงินอะไรอย่างนี้แหละ ก็คือถ้าใครจะจองตั๋วเข้าฟรี แล้วก็อยากจะบริจาคสักสองปอนด์กี่ปอนด์ห้าปอนด์ไม่ใช่สิห้าปอนด์สิบปอนด์อะไรก็แล้วแต่นะคะ ทุกคน โอเค อันนี้แถวเอ่ออยู่ใน London แถวใจกลางเมืองแล้วซึ่งแถวนี้ก็คือว่าเอ่อ ตอนนี้มันหกโมงเย็นละ มันร้อนอะตอนนี้ London เป็นอากาศร้อนมากเลยนะคะ เพื่อนปาริสก็จะเดินออกจากไอตัว museum เพื่อที่จะไปขึ้นรถไฟนะคะ ไปหาเพื่อน แต่คราวนี้ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราไลฟ์บรรยากาศใน London สักหน่อยนะคะ เพื่อนๆ ใครเข้ามาก็พิมพ์พูดคุยกับปาริสได้นะปาริสยังไม่เห็น คอมเมนต์นะคะ นะ พูดประมาณสัก ยี่ ประมาณ แบบนี้ ยี่สิบสาม เนี่ย บ้าน ยี่สิบสี่ ที่แวะเข้าดู แถวเสา กัน นะคะก็เดินเล่นนะคะนี่ อังกฤษ เพราะว่า เที่ยวพิพิธภัณฑ์แล้วก็ ตอนนี้ พิพิธภัณฑ์ ก็ไล่ นี่ค่ะมันมี คนไป ติคิวมี แบบว่าเขาเรียก festival ปิดมั้งแล้วก็คน ที่ แต่ เพราะว่า ที่ตื่นเช้าด้วยแหละคนเยอะมากเลย ก็ ที่ นั่นแหละ แบบ ไฟแดง เขียว คน พวก แบบ ประมาณหกโมงเย็นไทยน่าจะเที่ยง เช้า ปารีส ว่างก็ก่อนไป ที่ก็ ไม่ค่อย ขับรถ ผ่าน ส่งที่บ้าน ใต้ดินแถว ซึ่ง มันไม่มีเน็ต จริง เลย ขึ้นรถ อันนี้ก็จะเป็น อย่างนะคะ จากการรถ หลบ มี มีคนเขาได้ คน ไป แถวประตู ที่ มัน แบบ ว่า ไปหา ถูกซื้อ นั้น ต้องต่ออีก เห็น ไปแล้ว อยากบอกว่า ใน London area คนรวย แพงคนรวยเขาอยู่ แถว อยู่แถวนอก กลาง อยู่โซน แบ่งเป็นประมาณหกทุก หนึ่งใจกลางสุดก็แพง นอกหน่อยจะลงเนี้ย จะอยู่โซน ก็ ห้องเอ่อบอกก็ได้จ่ายค่าเช่าห้องประมาณ เดือนประมาณสองพันปอนด์อ่ะ มันเท่าไหร่อ่ะคูณสี่สิบหกบาทเข้าไปอะเนาะ ประมาณแสนอ่ะแล้วก็ห้องอ่ะมันห้องแบบ ห้อง ห้องหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องนั่งเล่นแค่นี้มันก็เลยเล็กมากพาริสเลยย้ายไปอยู่โซน ไปอยู่โซนหกในเช่า สองชั้นพาริสก็เลย อยู่ไกลหน่อยแต่ว่าเดินห้างอยู่ London แบบว่าคือบ้านทุกหลัง เอ่อ อยู่ห่าง สาธารณะไม่เป็นรถเมล์หรืออะไรก็ได้ป้ายรถเมล์หรืออะไรก็ได้ งานหน่อยแบบไม่สิบห้าทุกคนเดินไปได้ อยู่ที่สะดวก ขนส่งสาธารณะ ที่นี่มันดีจริงทุกคน ก็ไอ้รถเมล์สองชั้นนั่งมันเยอะ ได้ ใคร จะไปดีกว่า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ ค่ะหกสิบคนไม่รู้มีใครบ้าง เพื่อนเพื่อนไทยหรือเพื่อนไทย โอเคเดี๋ยวไป ใช่เลยนะคะทุกคนก็ขอ bye bye ไปก่อน ไม่ค่อยดีด้วย โอเค thank you นะคะ bye bye นะคะทุกคน